เทรนด์มาแรงสาวๆแห่แต่งหน้ารอยคล้ำใต้ตาเพื่อเพิ่มความ cool สำหรับรอยคล้ำใต้ตาถือว่าเป็นปัญหากวนใจของสาวๆหลายๆคน อย่างไรก็ตามตอนนี้เทรนด์ความงามได้เปลี่ยนไปแล้ว หลายคนไม่เพียงยอมรับรอยคล้ำใต้ตา แต่ยังสร้างมันขึ้นมาอีกด้วย ซึ่งเทรนด์สร้างรอยคล้ำใต้ตาเกิดจากการที่ซาร่าสาวสวยดาว TikTok ได้แต่งหน้าสร้างรอยคล้ำใต้ตาของเธอขึ้นมา ด้วยการใช้ลิปสติกสีน้ำตาลมาทาใต้ดวงตา ผลลัพธ์ที่ได้คือใบหน้าดูเหนื่อยล้าและเท่ไปพร้อมกัน ซึ่งไม่นานผู้คนก็เริ่มเลียนแบบจนกลายเป็นเทรนด์มาแรงในหลายประเทศ โดยซาร่าได้กล่าวว่ารอยคล้ำใต้ตาของเธอเกิดจากพันธุกรรมและมันก็หนักหนาสาหัสมาก ตอนแรกเธอจึงพยายามแต่งหน้าปกปิดมันมาโดยตลอด อย่างไรก็ตามต่อมาเธอก็ได้ตระหนักได้ว่าการมีรอยคล้ำใต้ตามันไม่ใช่เรื่องน่าอาย ดังนั้นเธอจึงตัดสินใจยอมรับและนำมันเข้ามาอยู่ในเทรนด์การแต่งหน้าของเธอ แต่ทางด้านความคิดเห็นของชาวเน็ตมีทั้งแง่บวกและแง่ลบเกี่ยวกับเทรนด์นี้ หลายคนอาจมองว่ามันแปลก แต่สำหรับคนที่มีปัญหาเรื่องนี้มองว่าเทรนด์นี้ได้สร้างกำลังใจให้พวกเธอเป็นอย่างมาก